สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Blade Runner ภาค 2 หากใครยังไม่ดูภาคหนึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับ มนุษย์เทียม คือมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ออกแบบโดยบริษัทไทเรลคอร์ปอเรชั่นเพื่อนำไปใช้งานนอกโลก โดยพละกำลังที่ถูกเสริมขึ้นมาทำให้พวกมันเหมาะสมจะเป็นแรงงานทาสหลังจากก่อกบฏที่รุนแรงอยู่หลายครั้ง การสร้างพวกมันจึงกลายเป็นสิ่งต้องห้าม และไทคอร์ปอเรชั่นก็ได้ล้มละลายไปในที่สุด ซึ่งการล่มสลายของระบบนิเวศในช่วงกลางปี 2020 มันได้นำความยิ่งใหญ่มาให้นักอุตสาหกรรม นีอันเดอร์วอเรสเขาสามารถทำฟาร์มสังเคราะห์เพื่อลดการขาดแคลน วอเรสได้เข้ามาควบคุมไทคอร์ปอเรชั่นที่เหลือ และสร้างมนุษย์เทียมสายพันธุ์ใหม่ที่เชื่อฟังคำสั่งขึ้นมา ส่วนมนุษย์เทียมรุ่นเก่ามากมาย รวมทั้ง Nexus 8 ที่มีวงจรชีวิตแบบเปิด ก็สามารถอยู่รอดได้ พวกมันนั้นถูกตามล่าและปลดระวาง และคนที่ตามล่าพวกมันยังคงใช้ชื่อว่า Blade Runner ณ ปัจจุบัน เคเจ้าหน้าที่ Blade Runner ได้รับคำสั่งให้มาปลดระวางมนุษย์เทียม Nexus 8 ที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็คือมอร์ตัน ที่ผันตัวมาเป็นเกษตรกร ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขในฟาร์มแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด มอร์ตันก็ได้รู้ว่าเคก็เป็นมนุษย์เทียมเหมือนกัน เขาก็เลยบอกกับเคว่าไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอ ที่ต้องมาฆ่าพวกเดียวกัน นายมันก็แค่หมารับใช้ ที่คอยทำตามคำสั่งของมนุษย์ เพราะนายไม่เคยเห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เทียมอย่างเรา ซึ่งพอเคได้ฟัง เขาก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของมอร์ตัน ก่อนจะออกจากบ้านและกลับไปที่รถ เพราะภารกิจของเขานั้นลุล่วงแล้ว แต่ในระหว่างที่เขากำลังนั่งทบทวนถึงคำพูดของมอร์ตัน เคก็ได้เหลือบไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง มันก็ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เขาก็เลยสั่งให้โดรนสแกนดูใต้ต้นไม้ จนทำให้เขาได้พบกับกล่องใบหนึ่ง และในจังหวะนั้น หัวหน้าของเขาก็ได้ให้เขากลับมารายงานตัว ส่วนกล่องที่เห็นนั้น เธอจะส่งให้เจ้าหน้าที่ไปจัดการเอง พอกลับมาถึงสำนักงาน เคก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตา หลบสายตาเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เพราะเขามักจะโดนดูถูกว่า เขานั้นเป็นมนุษย์เทียม หลังจากเคได้รับการทดสอบเพื่อเช็คความผิดปกติ เขาก็ได้กลับไปรักษาตัวเอง ซึ่งที่บ้านก็มีจอย จอยเธอเป็นภรรยาสุดสวย ที่คอยให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ก็น่าเสียดายที่เธอเป็นเพียงภาพฉายเฮโลแกรม มีความรู้สึกนึกคิดแต่ไม่มีตัวตน แต่ทว่าเค กลับหลงรักเธอจริงๆดังนั้นในวันนี้เขาก็เลยซื้อเครื่องฉายอนุภาคมาเซอร์ไพรส์เพื่อให้เธอสามารถไปกับเขาได้ทุกๆที่ซึ่งทันทีที่เธอได้สัมผัสกับน้ำเป็นครั้งแรกเธอก็รู้สึกดีเป็นอย่างมากส่วนเคก็ถูกเรียกตัวกลับมาที่สำนักงานเพื่อมาดูผลการพิสูจน์ว่าในกล่องใบนั้นเป็นโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าจะตายเพราะคลอดลูกและเมื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนออกไปมันก็เหลือแค่เคกับหัวหน้าเคจึงได้ซูมดูภาพเหล่านั้นจนได้พบว่าโครงกระดูกนี้เป็นของมนุษย์ดัดแปลงและนั่นก็แสดงว่ามนุษย์เทียมรุ่นนี้สามารถมีลูกหัวหน้าก็เลยสั่งให้เคไปหาเด็กคนนั้นให้เจอแล้วกำจัดเขาทิ้งซะไม่อย่างนั้นอาจจะก่อให้เกิดสงครามขึ้นมาได้อีกครั้งณบริษัทวอลเล็ตเคก็ได้มาหาข้อมูลของมนุษย์เทียมจาก DNA ในเส้นผมของโครงกระดูกซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกกับเขาว่าคงจะยากหน่อยนะเพราะข้อมูลของมนุษย์เทียมรุ่นเก่าถูกทำลายไปหมดแล้วในตอนช่วงยุคมืดและในจังหวะที่เจ้าหน้าที่สแกนเห็น DNA จากเส้นผมเลิฟที่กำลังให้คำปรึกษากับลูกค้าก็ได้รู้เรื่องนี้เธอก็เลยลงมาช่วยเคหาข้อมูลด้วยตัวเองโดยเธอได้บอกกับเขาว่ามนุษย์เทียมรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนจะถูกสั่งห้ามผลิตและที่สำคัญมันเป็นตัวที่หายสาบสูญไปเมื่อ30 ปีก่อนจากนั้นเธอก็ได้พาเขามาที่ห้องเก็บข้อมูลที่พอจะหลงเหลือจากยุคมืดซึ่งก็มีข้อมูลของมนุษย์เทียมที่เขานั้นต้องการอยู่แต่มันเพียงบทสัมภาษณ์ของเธอกับเจ้าหน้าที่เด็กกาดในเวลาต่อมาเคก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยถามจากเพื่อนของเด็กกาดแต่ทว่าเพื่อนของเด็กกาดก็บอกว่าเขาไม่ได้ข่าวของเด็กกาดมานานหลายปีแล้วในขณะเดียวกันเลิฟกับวอลเล็ตก็ได้รับการตรวจเช็คมนุษย์เทียมรุ่นใหม่ซึ่งมันเป็นมนุษย์เทียมที่ล้มเหลวเนื่องจากไม่สามารถผลิตลูกได้วอลเล็ตก็เลยไม่พอใจ เพราะไทเรลเคยทำมันสำเร็จมาก่อนแต่ทว่าเขากลับทำไม่ได้เนื่องจากข้อมูลไม่เพียงพอแต่ที่เขารู้ก็คือมันมีเด็กที่ถือกำเนิดจากมนุษย์เทียมอยู่จริงเขาก็เลยสั่งให้เลิฟไปตามจับเด็กคนนั้นมาทางด้านตลาดมืดผู้หญิงคนหนึ่งก็สั่งลูกน้องที่เป็นสาวบริการให้ไปล้วงข้อมูลจากเค แต่พอพวกเธอรู้ว่าเคเป็น Black Runner ทุกคนก็ถอนตัวออกมายกเว้นแต่มาเรนตี ที่เห็นว่าเคอารมณ์ไม่ดีเธอก็ได้ขอตัวไปแต่เธอก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าต้องการเมื่อไหร่ก็ให้เรียกเธออยู่แถวๆนี้แหละในวันต่อมาเคก็ได้กลับมาที่ฟาร์มของมอร์ตันอีกครั้งแล้วก็ได้พบกับถุงเท้าเด็กพร้อมกับรูปถ่ายของมนุษย์เทียมที่อุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมกอดพอออกมาดูที่ต้นไม้แห้งเขาก็ได้พบว่ามันมีวันเดือนปีสลักเอาไว้ และนั่นก็ทำให้เคตกใจเป็นอย่างมากเพราะวันเกิดนั้นมันเป็นวันเดียวกับวันที่อยู่ใต้เท้าม้าของเล่นในวัยเด็กของเขา เขาจึงรีบเผาฟาร์มนั้นทิ้งทันทีในขณะเดียวกันเลิฟก็ได้ขโมยโครงกระดูกของมนุษย์เทียมคนนั้นพอเคกลับมาที่สำนักงานหัวหน้าก็ได้แจ้งกับเขาว่าโครงกระดูกนั้นหายไปแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งดื่มด้วยกันโดยหัวหน้าก็ได้ถามถึงความทรงจำในวัยเด็กของเค ซึ่งเคก็ได้เล่าให้ฟังว่าในตอนเด็กๆเขาถูกเลี้ยงดูมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเขามีของเล่นเพียงชิ้นเดียวก็คือม้าของเล่นเพราะเขาเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเลยมักจะถูกเพื่อนๆแกล้งอยู่บ่อยครั้งเคก็เลยเอาม้าตัวนั้นไปซ่อนแต่นั่นก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะมันเป็นเพียงความทรงจำที่ถูกใส่มาเท่านั้นหลังจากหัวหน้าออกไปแล้วเคก็เริ่มสืบหาเด็กคนที่เกิดในวันเดียวกันซึ่งเขาก็พบว่ามันมีอยู่2คนที่มีข้อมูล DNA ตรงกัน และมันเป็นเด็กผู้หญิงกับผู้ชายซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจากข้อมูลระบุว่าเด็กทั้งสองอาศัยอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าเดียวกันเด็กผู้หญิงนั้นตายไปนานแล้วส่วนเด็กผู้ชายก็ได้หายสาบสูญส่วนทางด้านของจอยที่จำเรื่องมาของเลนที่เคเคยเล่าให้ฟังในตอนเด็กเธอก็ได้บอกกับเขาว่าเห็นไหมฉันบอกคุณแล้วว่าคุณนั้นเป็นคนพิเศษเธอก็เลยชวนเคไปดูบ้านเด็กกำพร้านั้นด้วยกันแต่พอมาถึงรถของเคก็ถูกใครบางคนยิงตกและในจังหวะที่เขากำลังจะโดนเล่นงานจู่ๆก็มีระเบิดยิงถล่มลงมาทำให้เครอดชีวิตมาได้โดยที่เขาไม่รู้ว่าคนที่ช่วยชีวิตของเขาก็คือเลิฟและสาเหตุที่เธอช่วยเขาก็เพราะเธออยากให้เคหาเด็กคนนั้นให้เคก็เลยมายังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีเด็กถูกใช้เป็นแรงงานทาสและเขาก็ได้พบว่าข้อมูลที่เขาต้องการมันหายไป แต่แล้วในขณะที่เขากำลังจะกลับเคก็ได้ไปยังที่ซ่อนของเล่นที่อยู่ในความทรงจำซึ่งเขาก็ได้เจอกับม้าของเล่นที่ตัวเองซ่อนไว้ในตอนเด็กและนั่นก็ทำให้เขาเริ่มคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นเด็กคนนั้นก็เป็นได้พอกลับมาที่บ้านเคก็ได้ปรึกษากับผู้เป็นภรรยาซึ่งเธอก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นคนพิเศษพร้อมกับเรียกเขาว่าโจ เพราะเธอยืนยันว่าโจไม่ใช่มนุษย์เทียมแต่เขานั้นเป็นมนุษย์จริงๆแต่โจก็อยากจะยืนยันเรื่องนี้ให้มันชัดซะก่อนเขาก็เลยไปหาดร.แอนนาคนที่ออกแบบความทรงจำที่เก่งที่สุดแต่ทว่าตัวเธอนั้นกลับขังตัวเองไว้ในห้องกระจกและอยู่ในโลกจินตนาการของตัวเองเคก็เลยขอให้เธอช่วยเช็คความทรงจำให้เพื่อดูว่าความทรงจำที่เขามีเป็นของจริงหรือว่ามันเป็นของปลอมและทันทีที่ดร.แอนนาได้เห็นความทรงจำของเค เธอก็ได้น้ำตาไหลออกมาเพราะมันเป็นความทรงจำของคนจริงๆและนั่นก็ทำให้เธอทั้งเครียดและทั้งตกใจ ที่ได้รู้ว่าตัวเองก็คือเด็กคนนั้น หลังจากที่ออกมาจากห้องแลบเคก็ถูกจับกุมตัว แล้วก็ถูกพากลับมาทดสอบ และหลังจากที่ทดสอบ ปรากฏว่าเคนั้นทดสอบไม่ผ่านจริงๆ เพราะเขามีเรื่องกวนใจ เขาก็เลยถูกหัวหน้าด่า พร้อมกับสั่งพักงาน เคก็เลยบอกกับหัวหน้าของเขาไปว่า เหตุผลที่เขาทดสอบไม่ผ่านก็เพราะเขากำจัดเด็กคนนั้นไปแล้ว หลังจากกลับมาถึงบ้าน มาเรตตี้ก็เข้ามาหาเพื่อที่จะมีอะไรกับเขา แต่เคที่ไม่ชอบและไม่อยากได้เธอ จอยที่เป็นเพียงภาพฉายเฮโลแกรม ก็เลยใช้โอกาสนี้ลิงก์ข้อมูลกับมาเรตตี้เพื่อสัมผัสกับเคถึงตัวตนของเค และในคืนนั้นเคกับมาเรตที่ลิงก์กับจอยก็ได้อิกันเป็นครั้งแรก ในเช้าวันต่อมา ก่อนที่มาเรตตี้จะออกจากบ้านของเค เธอก็ได้แอบเอาเครื่องติดตาม ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อของเขา จากนั้นเคก็ได้คุยกับจอย พอจอยรู้ว่าสามีก็คือเด็กคนนั้น เธอก็แนะนำให้เขาหนีไป โดยพาเธอไปด้วย ส่วนข้อมูลของเธอที่อยู่ที่นี่ก็ให้ลบออกไปซะ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกวอลเล็ตเอาไปใช้ แต่เคก็ลังเล เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องฉายอานุภาพ ความทรงจำของจอยก็จะหายไปตลอดกาลทว่าจอยก็ยังยืนยันว่า ยังไงเธอก็จะอยู่เคียงข้างเขาเหมือนกับผู้หญิงจริงๆ สุดท้ายเคก็ยอมทำตาม แล้วก็พาเธอหนีไปด้วย ส่วนเลิฟก็ได้รับแจ้งว่าเคปิดระบบของจอย เธอจึงรีบมาตรวจสอบดูที่บ้านของเค จนได้รู้ว่าเค เอาจอยใส่ไว้ในเครื่องฉายอานุภาพ ทางด้านของเค เขาได้กลับมายังเมืองแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยกัมมันตรังสี เพื่อตามหาครอบครัวของเขาที่เหลืออยู่ หลังจากตรวจสอบ เขาก็พบว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ในขณะเดียวกัน เลิฟก็ได้บุกไปยังที่พักของหัวหน้า แล้วได้เค้นถามที่กบดานของเค แต่หัวหน้าก็บอกว่าไม่รู้ เพราะหลังจากที่ถูกพักงาน เคก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งเลิฟพอได้ฟังก็กลับไม่เชื่อ เธอก็เลยจัดการหัวหน้า ก่อนจะเช็คตำแหน่งของเค ที่ตอนนี้เขาได้แอบอยู่ในสถานที่ที่มีกัมมันตรังสี ส่วนเคนั้นเขาก็พบว่าสิ่งมีชีวิตที่ตรวจเจอ มันก็คือผึ้ง และมันก็มีใครบางคนเลี้ยงผึ้งเอาไว้ที่นี่ พอเข้าไปในตึก เขาก็ถูกใครบางคนดักโจมตี ซึ่งคนที่โจมตีเขาก็คือเด็กการ์ดอดีตแบล็กรันเนอร์ในภาคที่1ที่หลบหนีมาซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งนี้ ทั้งคู่ก็เลยต่อสู้กัน จนกระทั่งเด็กการ์ดหมดแรง แล้วชวนให้เคมานั่งคุยกันดีๆ หลังจากนั้นเคก็ได้ถามกับเขาว่าภรรยาที่เป็นมนุษย์เทียมของเขาชื่ออะไร แล้วเขาอยากจะเจอกับลูกบ้างไหม เด็กกาดก็ตอบว่าไม่ เพราะถ้าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูก ลูกของเขาก็จะปลอดภัย เคที่ได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน เลิฟกับพรรคพวกก็ได้บุกเข้ามา เธอถล่มที่อยู่ของเด็กกาดและทำลายเครื่องฉายอานุภาพทำให้จอยหายไปตลอดกาลก่อนที่เธอจะชิงตัวเด็กกาดไป แล้วก็ปล่อยให้เคตายอยู่ที่นี่ ในเวลาต่อมา เคก็ได้สติขึ้นมาณสถานที่แห่งหนึ่ง เพราะได้รับความช่วยเหลือจากมาราตีจากนั้นเธอก็พาใครบางคนมาเจอกับเขา โดยผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะเป็นผู้นำของกลุ่มมนุษย์เทียม ที่กำลังจะก่อกบฏอีกครั้ง ทันทีที่เห็นหน้าเธอ เคก็จำได้ทันทีว่า เธอคือหนึ่งในคนที่พาเด็กไปซ่อน ซึ่งเธอก็ยอมรับและบอกว่า ฉันอยู่ตอนที่เด็กนั้นคลอด พอเด็กน้อยอายุ10 ขวบ เธอก็เป็นคนที่ใส่ชุดกระโปรงให้เด็กคนนั้น ก่อนจะส่งเขาไปที่บ้านเด็กกำพร้า และนั้นก็แสดงว่าการที่เด็กเกิดมาจากพวกเราได้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นทาสอีกต่อไป เธอก็เลยชวนเค ให้มาเข้าร่วมเพื่อจัดการกับเด็กกาดเพราะกลัวว่าเด็กกาดจะนำพาพวกวอลเล็ตมาหาพวกเธอ พอได้ฟัง เคก็เกิดความสงสัยขึ้นมา เพราะเด็กคนนั้นดูเหมือนจะเป็นผู้หญิง มันไม่ใช่ผู้ชาย ผู้นำของมนุษย์เทียมก็เลยบอกย้ำอีกครั้งว่า เด็กคนนั้นเป็นผู้หญิง แต่เพื่อความปลอดภัยของเด็ก เธอก็เลยต้องดัดแปลงข้อมูลมาอีกชุด ว่าเป็นเด็กผู้ชาย แล้วปล่อยข่าวว่าเด็กผู้หญิงนั้นตายไปแล้ว ส่วนเคหลังจากมาคิดทบทวนดูแล้ว เขาก็พบว่าเด็กคนนั้นก็คือดร.แอนนานั่นเอง ส่วนเด็กกาที่ถูกพาตัวมาอย่าง Wallet Corporation เขาก็ได้เจอกับมนุษย์เทียมของภรรยา ที่ Wallet ได้สร้างขึ้นมา เพื่อจูงใจให้เขาบอกที่ซ่อนของเด็ก แต่ทว่าเด็กกัดก็ไม่รู้ว่า ลูกถูกซ่อนไว้ที่ไหน และที่สำคัญ ภรรยาของเขาก็มีดวงตาสีเขียว พอได้รู้แบบนั้น วอลเล็ตก็โกรธเป็นอย่างมาก เขาก็เลยสั่งให้เลิฟจัดการกับมนุษย์เทียมอย่างไร้ความปราณี ส่วนเคก็ออกมาเจอกับโฆษณาของจอย มันก็เลยเตือนสติให้เขารู้ว่า เธอก็แค่ถูกโปรแกรมมาให้พูดในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น และเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของมอร์ตันที่บอกกับเขาว่าพวกรุ่นใหม่ๆเป็นได้แค่ทาสรับใช้ของมนุษย์เท่านั้น และนั่นจึงเป็นครั้งแรกที่เค ตัดสินใจทำอะไรที่ตัวเองอยากทำโดยไม่ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของใคร ในระหว่างที่เด็กกาดกำลังถูกพาตัวขึ้นยานบิน อยู่ๆยานบินก็ถูกใครบางคนโจมตี จนทำให้มันตกลงไปในทะเล ซึ่งเขาคนนั้นก็คือเค ที่ตามมาช่วยเด็กกาดทั้งคู่ก็เลยต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ก็ดูเหมือนว่าเคจะเสียเปรียบ เพราะตัวเขานั้นได้รับบาดเจ็บ เลิฟจึงรีบกลับไปชิงตัวเด็กกาดที่กำลังจมน้ำ แต่ทว่าเคกลับไม่ยอมแพ้ เขาตามไปจัดการกับเลิฟ โดยที่ไม่ให้เธอได้ทันตั้งตัว จนทำให้เธอจมน้ำตายไปในที่สุด และเคก็สามารถช่วยเด็กกาดเอาไว้ จากนั้นก็พาเด็กกัดไปหาลูกสาวตัวจริง ซึ่งก็คือดร.เอนนาพร้อมกับคืนม้าของแลนให้กับเด็กกาดในตอนนั้นเด็กกาดพยายามถามเคว่าทำไมถึงช่วยเขาแต่เคก็ไม่ให้คำตอบแล้วให้เด็กกาดรีบเข้าไปหาลูกสาวและทันทีที่เด็กกาดไป เคก็ได้ล้มตัวนอนด้วยความเหนื่อยล้าพร้อมกับลมหายใจที่โรยรินก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายไปในที่สุดส่วนเด็กกาดที่ได้เห็นหน้าลูกสาวครั้งแรกในรอบ30 ปีเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากและเขาก็ไม่เชื่อเลยว่าเธอจะเติบโตขึ้นมาดีขนาดนี้และนี่ก็พิสูจน์แล้วว่ามนุษย์เทียมนั้นสามารถมีสังคมของตัวเองและไม่สมควรเป็นทาสรับใช้มนุษย์อีกต่อไปเพราะพวกเขาไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากมนุษย์เลยและหนังก็ได้ตัดจบลง อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับกับ Netflix NF Theater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับกับ Netflix NF Theater